เงาตัวละครนี้คือตัวละครอะไรในเกม Home Sweet Home EP สอง ถ้าคนไหนเป็นแฟนพันธุ์แท้เกมนี้ รับรองว่าตอบได้แน่นอน ส่วนกติกาก็เหมือนเดิมครับ จะมีภาพให้ดูนะครับผมซึ่งภาพเนี่ยก็จะเป็นภาพเงาตัวละครนะครับ และเพื่อนๆ มีเวลา ห้า วินาทีในการหาคำตอบครับ ถ้าพร้อมแล้วภาพที่ หนึ่ง มาครับ เฉลยข้อที่ หนึ่ง ตัวละครคนคุก ภาพที่ สอง มาครับ เฉลยข้อที่ สอง ตัวละครเจน ภาพที่ สาม มาครับ เฉลยข้อที่ สาม ตัวละครผีพลาย ภาพที่ สี่ มาครับ เฉลยข้อที่ สี่ ตัวละครนิพา ภาพที่ ห้า มาครับ เฉลยข้อที่ ห้า ตัวละครฮาร์ดล็อกเกอร์ ภาพที่ หก มาครับ เฉลยข้อที่ หก ตัวละครยูริ ภาพที่ เจ็ด มาครับ เฉลยข้อที่ เจ็ด ตัวละครนิลการ ภาพที่ แปด มาครับ เฉลยข้อที่ แปด ตัวละครปิ๊ง ภาพที่ เก้า มาครับ เฉลยข้อที่ เก้า ตัวละครยายคำ ภาพที่ สิบ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ภาพมาครับ และเฉลยข้อที่ สิบ ยังไม่เฉลยเหมือนเดิมครับผม ถ้าใครตอบได้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ